เพื่อนๆผลงาน พันคอกาฝรั่ง แพนเค้กฝรั่ง <laughs> ป้าใส่มาซาบิด้วยค่ะมาซาบิ
Det var bra, tack.
เอบรา
Ja.
Vill du ha mer? Vill ha mer då?
Jag vet inte. Jag går och äter någon mera.
<laughs> เห็นไหมป้าว่าแล้วแกจะเอาอีก
Jag äter imorgon.
โอเค Om du vill jag kan fixa.
Ja, nej. Jag är rädd det blir på poj.
Nej, det pumpar.
Jo. Ja, vad gott.
กินข้าวเช้าบ่ายโมงค่ะตื่นเที่ยงเพื่อนๆป้าใส่นี่ด้วยนะมาซาบิ ไอ้นี่ถั่วนะที่ต้มเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ยมันประดับสวยงามที่โต๊ะอาหาร ใส่นี่แผ่นหนึ่ง ล้างถั่วเหลืองเป็นสิบสิบน้ำนะคะจนใส่แก้ว แช่ไว้คืนหนึ่ง จะต้มกิน ไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้ว เอาเพื่อนๆหลังจากแช่เมื่อคืนนี้นะเราก็ล้างเป็นสิบสิบน้ำเลยค่ะ เพื่อมันจะได้ไม่ได้เหม็น เดี๋ยวป้าจะนึ่งแล้ว นึ่งถั่วเสร็จแล้วค่ะน่ารักไหมเพื่อนๆ ป้าจะมาใส่นี่ เต็ม ดูพ่อใหญ่เอาทำข้าว โอ๊ต ข้าวสาลี่ไว้ให้ป้า ข้าวโอ๊ตข้าวสาลี่ใส่นมเข้าไปเพื่อนๆ คุกกี้ทำจากแป้งข้าวโพดก็มีประโยชน์เหมือนกันกับเพื่อนๆ นี่เป็นผลไม้ป่าป้าก็มากินกับ โยเกิร์ต นี่ก็คือต้นขึ้นช่ายกับเพื่อนๆป้าก็ตัดเอา ไอหัวมันนะเอา ตรงต้นมันนะ มาใส่น้ำต้องใส่ให้เต็มแบบนี้นะคะใบมันถึงจะได้ใหญ่ ถ้าเราใส่ไม่เต็มใบมันจะนิดเดียวป้าเคยทำแล้วเมื่อก่อน อันนี้ใบมันใหญ่ ข้าวเช้าของป้าเพื่อนๆเดิมๆนะ นี่ซื้อสำเร็จมามีประโยชน์ ป้าก็ทำไว้แป๊บเดียวนะ สีมันเปลี่ยนเร็ว นมข้าวโอ๊ต เอาใส่ 67ท้องฟ้าสว่างวันนี้เพื่อนๆ ทุ่มหนึ่งก็ยังหนาว 24 องศาลบ